สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก โดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด
สวัสดีครับได้เวลาของจับจ้องมองจีนครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในประเทศจีนในทุกมิติกับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณครับท่านผู้ชมครับนับตั้งแต่ที่สหรัฐได้เปิดฉากสงครามการค้ากับทั่วโลกคำว่า rare earth หรือแร่ธาตุหายากก็ถูกพูดถึงบ่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับและท่านผู้ชมเองสงสัยไหมครับว่า rare earth ที่ประเทศจีนมีมากที่สุดในโลกนี้จริงๆแล้วหมายถึงอะไรกันแน่เอาไปใช้ประโยชน์ยังไงรวมไปถึงคำถามที่ว่าทำไมถึงมีความสำคัญอย่างมากต่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีแห่งโลกอนาคตวันนี้พาท่านผู้ชมไปเจาะลึกกันกับดร.พีทหอมชื่นครับ
ของที่ระลึก อันนี้ก็
สวัสดีครับอาจารย์พีทครับ
สวัสดีครับ
พูดถึง rare earth แล้วแปลเป็นไทยแปลว่าแร่หายาก
ธาตุหายาก
แต่ก่อนที่คนดูอาจจะเข้าใจว่าเป็นแร่ที่หาได้ยากจริงๆแล้วหายากหรือหาง่ายครับอาจารย์ครับ
หายาก
หายากจริงๆนะฮะ
หายากแต่ว่าก็ไม่ได้ยากจนหาไม่ได้เลยนะครับถ้าเทียบกับทองคำหรือเงินเนาะ
ครับ
ในโลกเนี่ยทองคำมีอยู่ 0.004 ppm ก็คือส่วนในล้านส่วน
ครับ
ครับขณะที่ตัว rare earth ที่น้อยที่สุดทูเลียมนะฮะ 0.3 หรือ 0.5 ประมาณนั้น
ครับ
ppm นะครับก็ยังถือว่ามี เยอะกว่าแต่แหล่งมันจะกระจายอยู่ทั่วไปนะครับ
ครับแล้ว rare earth ที่อาจารย์บอกว่าหายากนะแต่ไม่ได้หายากขนาดนั้นทั่วโลกกระจายอยู่ขนาดไหนครับ
ก็มีส่วนใหญ่อยู่ในจีนนะครับในออสเตรเลียในเวียดนามนะครับ
ครับ คือมีทั่วโลกเลยไหมครับอาจารย์
มีกระจายอยู่ตามซีกโลกต่างๆแล้วกันมีแอฟริกาฝั่งตะวันออกใช่ไหมฮะมีทางรัสเซียก็มีนะครับ
อ่า อืม อืหรือว่าอย่างออสเตรเลีย
ออสเตรเลียก็มีใช่ออสเตรเลียนี่เยอะนะเยอะเหมือนกัน
และอย่างในสหรัฐอเมริกาเองก็มี
มีเยอะเหมือนกันครับ
เพราะฉะนั้นก็คือกระจายอยู่ทั่วโลกแล้วอะไรที่จะถูกจัดอยู่ในแร่ rare earth บ้างครับอาจารย์
จริงๆต้องนิยาม rare earth นะว่า
ครับ
ตัวประสิทธิภาพของมันเนี่ย
ครับ
เราใช้แค่นิดเดียวเนี่ยแต่ว่า กำลังความสามารถของมันสูงเรียกว่ามันเป็น วิตามิน ในเคมีละกัน
วิตามิน
วิตามินของ chemistry
โอ้โห
นะครับ เรียกว่าเราใช้นิดเดียวแหละแต่ พลังงานผลที่ได้มันมากมาย
ครับแล้วถ้าเราดูตารางธาตุที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
มี rare earth อยู่ในตารางธาตุไหมครับอาจารย์
มีครับ
ยกตัวอย่างฮะอาจารย์
ก็มีอะไรนะเป็นกลุ่มที่เป็นแลนทานายนะครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นอิตเตียมเนาะมีประมาณ17ธาตุโหถ้าไล่ดูนี่อาจจะ
ครับ อ่า ครับ อาจารย์ยกตัวอย่าง
ไม่หมดนะ
ธาตุที่อาจจะผ่านตาอาจารย์บ่อย
นีโอไดเมียมเนี่ยได้ยินเยอะ
ๆอ่า
นะครับซีเรียม
ครับ
นี่มีใช้เยอะนะฮะสองตัวนี้หลักๆ
อืม ครับที่บอกใช้เยอะนี่คือ เราเห็นเอาไปใช้ทำอะไรบ้างฮะ
เอาว่าทุกคนตื่นมา
อ่า
มีสมาร์ทโฟนเนาะมีแท็บเล็ตมีมือถือต่างๆเนี่ย
ใช่ อ่าติดตัวเราตลอดเวลา
อ่ะหูฟังละกันหูฟังง่ายๆหรือลำโพงต่างๆเนี่ยเดิมเราก็ใช้แม่เหล็กทั่วไปเป็นเซรามิก
ครับ
magnet ที่ทำจากเหล็กเนาะ
ครับ
ปัจจุบันก็เป็นนีโอไดเมียมขนาดเล็กกว่าเบากว่าให้เสียงให้กำลังสูงกว่า นะครับก็
อืม
ไม่ได้อยู่แค่ในลำโพงไม่ได้อยู่แค่ในแม่เหล็กเนาะบางทีหน้าจอมือถือคือสมัยแต่ก่อนเนี่ยอาจจะเป็นในส่วนของหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ใช่ไหมก็มีสารฟอสฟอรัสเนาะที่เอาตัว
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
rare earth มาทำ จริงๆเราใช้มานานมากละก็มีพวกยุทโธปกรณ์เนาะทางทหาร
อ๋อ อ่า
นะมี
อย่างที่แบบขีปนาวุธอะไรพวกนี้
ใช่ต้องมี นะ
อ๋อ
ก่อนที่จะไปตรงนั้นตัว rare earth เนี่ยมันเป็นหนึ่งในตัว catalyst
ครับ
ในอุตสาหกรรมเคมี
อืม
เราจริงๆเดิมก่อนที่จะมียุค 3G 4G 5G เนี่ย
ครับ
เราใช้ rare earth ในการเป็น catalyst นะครับค่อนข้างมากนะฮะแล้วพอ
อืม
ยุคเปลี่ยนไปสมัยเปลี่ยนไปก็เคมี catalyst ในเคมีก็ยังใช้อยู่นะแต่ว่าความต้องการมากขึ้นในส่วนของที่เป็น
ครับ
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
อ่า
รถยนต์ EV นะครับก็ต้องใช้ นะไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่มอเตอร์
ครับ
แผงวงจรต่างๆนะครับก็ต้องใช้ rare earth เหมือนกัน
โอ้เพราะฉะนั้นก็คือเยอะเลยยิ่งอะไรที่ใช้เทคโนโลยีอะไรที่ใช้นวัตกรรมตอนนี้ยิ่งต้องใช้มากขึ้น
เยอะมาก ใช่ ใช่ครับ
แบบนี้นี่กระบวนการหรือเทคโนโลยีในการผลิตเนี่ย ทั่วโลกเขามีการพัฒนากันขึ้นมาขนาดไหนครับอาจารย์
จริงๆต้องบอกว่าทาง ทั่วโลกนะอาจจะโดยเฉพาะจีนเขา
ครับ
เรียกว่าเขาใช้ปริมาณเยอะเขามี
ครับ
R&D มานาน นะครับเขาก็มีเทคโนโลยีนะครับในมีเรื่องของความปลอดภัยเรื่องสิ่งแวดล้อมในการทำเหมืองในการผลิตแร่เนี่ย
อืม ครับ
เริ่มมีเข้ามานะครับ
พูดถึงประเทศจีนแล้วเดี๋ยวเจาะลึกเข้าไปหน่อยครับ
ครับ
ประเทศจีนเรา เรียกได้เลยไหมครับว่าเป็นประเทศที่มี rare earth มากที่สุดในโลกครับ
มากที่สุด ผมดูตัวเลขนะประมาณสัก 70% ที่มีแหล่งแร่เองนะครับรองลงมาก็เป็นออสเตรเลียเวียดนามนะครับ
ครับ โอ้โห
คราวนี้เนี่ยในการผลิต นอกจากที่เรามีเหมืองเองหรือว่าแต่งแร่เองเนี่ยการที่เราเอาหัวแร่แล้วกันที่สะอาดเนี่ยไปทำให้มันบริสุทธิ์ในการสกัดมากขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
กว่า 80% อยู่ในจีน
อื
นะครับ
ม
เทคโนโลยีต่างๆโน้ตฮาวต่างๆเนี่ย
ครับ
จีนนำละ
อาจารย์เองมีโอกาสได้ไปดูงานที่ประเทศจีนบ้างไหมครับ
ปีที่แล้วเนาะผมไปเหมืองที่จีนแต่ไม่ใช่เหมือง
ครับ
rare earth นะฮะ ก็จะเป็นเหมืองสตรอนเทียมนะครับที่เป็น
ครับ
เหมืองใต้ดินก็ค่อนข้างจะทึ่งนิดหนึ่งเนาะเขามี เทคโนโลยีในการทำเหมืองนะครับมีระบบติดตามเนาะมีการมอนิเตอร์สมัยก่อนตอนผมเรียนเนี่ยผมได้ยินว่ามีเหมืองถล่มแต่ณปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไปละไม่เหมือนเดิมนะ
ครับ อืม
มีไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือแขกที่ลงไปเยี่ยมเนี่ย
ครับ
ก็มีการ tracking
อ่า
ว่าเราอยู่ตำแหน่งไหน
เป็นระบบติดตามตัวบุคคล
ใช่ครับ
ครับแล้วในไทยล่ะครับมีการทำเหมืองหรือการสกัดหรือแต่งแร่ที่เกี่ยวข้องกับ rare earth ด้วยไหมครับ
จริงๆเดิมประเทศไทยเรา ทำเหมืองดีบุก
อ่า
ใช่ไหม ไม่แน่ใจเราเกิดหรือยังนะ
โอ้นึกถึงภาพยนตร์
40-50 ปีแล้ว มหาลัยเหมืองแร่นะแบบนั้นเลยคราวนี้เนี่ยตัว
ใช่ครับ
rare earth เนี่ยมันไม่ได้ทำเหมือง rare earth โดยตรงเนาะ
ครับ
มันเป็นตัวของแร่พลอยได้ที่มาจากเหมืองแร่ดีบุกนะครับ
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยผมได้มีโอกาสทำงานของกพลเนาะกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ในการศึกษาเรื่อง หางแร่
ครับ
จากเหมืองแร่ดินขาวซึ่งก็มีแร่ดีบุกอยู่นะครับเราก็เจอตัว rare earth นะครับในส่วนของ หางแร่ดีบุกที่เกิดขึ้นนะครับก็ในศักยภาพของเมืองไทยเนี่ยเรามีตัวหางแร่ดีบุกเนี่ยเรามีเหมืองดีบุกที่ปิดไปแล้วเนี่ยเยอะเรามีหางแร่ดีบุกที่เกิดขึ้นเนี่ยที่มี
ครับ ครับ
rare earth อยู่ในนั้นเนี่ย
อืม
เยอะ
อืมเพราะฉะนั้นที่เจอเราก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ พอสมควรไหมครับ
เราก็ต้องทำการแต่งแร่เนาะให้มีเกรดที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็
อืม
เรียกว่าจริงๆโน้ตฮาวเรายังไม่ถึงที่จะสกัดแร่ได้นะครับเราอาจจะต้องมีการส่งออกไปสกัดที่อื่นนะครับ
ครับ อืม อืมแบบนี้อาจารย์มองว่า Rare Earth เองตอนนี้มีความสำคัญกับการค้ากับเศรษฐกิจของโลกขนาดไหนครับ
เรียกว่าถ้าใครมี rare earth เนาะเรียกว่าน่าจะเป็นมหาอำนาจและการมีอำนาจต่อรองสูงและการมีวัตถุดิบมีแร่นะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีอำนาจต่อรองมากขึ้นเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้มีเรื่องพลังงานสะอาดใช่ไหมฮะ
อืม
เราไม่ได้ใช้แค่เชื้อเพลิงฟอสซิล
ครับ
ไม่ได้ใช้ก๊าซธรรมชาติอย่างเดียวละ ไม่ได้ใช้พลังงานจากเขื่อนเนาะ
ครับ
เราก็มีตัวโซลาร์เซลล์ใช่ไหมมีกังหันทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นที่มาเนี่ยมันใช้
Rare Earth
rare earth เนาะเป็นมอเตอร์ในการขับเคลื่อนนะครับในการผลิตกระแสไฟฟ้าต่างๆเรียกว่าพลังงานสะอาดเข้ามา
อ๋อ ครับ อืม
จริงๆต้องบอกว่าแร่มันไม่ได้เกิดขึ้นมาใหม่ใช่ไหมแร่มันเกิดอยู่แล้วในธรรมชาติแหล่งอยู่ที่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเราก็ไปเสาะแสวงหามันขึ้นมาแล้วก็ทำการ
ครับ ครับ ครับ
ปรุงแต่งนะครับเราเรียกว่าปรุงแต่งแร่ทำการ
อืม ครับ
ขุดหาแล้วก็ปรุงแต่งมันขึ้นมา
ครับ
แต่ด้วย ราคาละกันเราเรียกว่าตัวราคาที่มัน เป็นจุดสมดุลนะครับว่าเราทำเหมืองแล้วคุ้มทุนเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนเราถึงจะได้ตัวแร่ขึ้นมานะครับ
ครับ อืม ครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้แล้วอาจารย์มองอนาคตของวงการของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับ rare earth เนี่ยอนาคตที่จะขนาดไหนครับ
จริงผมมองว่า มีความสำคัญมากนะฮะแต่ผมไม่ได้มองในส่วนของแร่ที่เป็นตัว
ครับ
primary อย่างเดียวไม่ได้มองที่เป็นตัวหางแร่จากแร่ดีบุกในไทยอย่างเดียวเนาะ
ครับ ครับ
ผมมองเป็น secondary resource ด้วยในส่วนของขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่
อื ม
มีตัว rare earth ที่ค่อนข้างจะมากกว่าในธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ
อ๋อในขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่าขยะแต่จริงๆคือของมีค่าใช่ไหมครับ
ขยะใช่ไหม ใช่จริงๆภาควิชาเราเนี่ยเราไม่ได้ทำเหมืองอย่างเดียวเนาะเราทำเหมืองจาก
โอ้โห
ขยะด้วยเนาะผมยกตัวอย่างสมาร์ทโฟน iPhone เนี่ย
ครับ
เราใช้กันกี่ปี
อ่ะบางที2 ปี
ใช่ไหมเราเบื่อรุ่นแล้วเราก็อยากอัปเกรดใช่ไหมแล้วทำยังไงเราก็
อ่า แล้วเปลี่ยนแล้วครับ เราไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
ถ้าไม่ให้ใครใช้ต่อก็
อืม
ทิ้งใช่ไหมฮะ
หรือบางคนก็อ่ะขายต่อราคาถูกๆไป
ครับ
อ่าแบบนี้แสดงว่าเราก็ต้องหาวิธีว่าทำยังไงให้เอาแร่ธาตุเหล่านี้กลับมาใช้ได้ใหม่แล้วถ้ายิ่งมีเทคโนโลยีในการนำกลับมาใช้ได้ง่ายขึ้นหรือสะดวกขึ้น
เป็น
เท่ากับว่าเราก็จะมีธาตุเหล่านี้ทรัพยากรเหล่านี้เออ
ทรัพยากรที่สีเขียวละกันเรียกว่า
ครับ
ยั่งยืนนะครับ
โอ้
เราไม่ได้ใช้แต่ของที่อยู่ธรรมชาติอย่างเดียวเนาะ
ครับ
เรารีไซเคิลมันด้วยเพื่อที่ให้มันมีใช้ต่อเนื่องนะครับ
ครับ ครับ rare earth ก็เหมือนกับทุกอย่างในโลกใบนี้ที่มันก็มีอยู่จำกัดเพราะฉะนั้นใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้มีคุณค่ามากที่สุดเหมือนกับที่อาจารย์บอกว่าอนาคตเรื่องเศรษฐกิจสีเขียวพลังงานสะอาดก็จะมีความสำคัญกลับมาที่
ใช้แล้วหมดไป
rare earth เองสิ่งสำคัญก็คือทำยังไงให้กลับมาใช้ได้ใหม่รีไซเคิลใหม่แล้วใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าทุกเม็ดทุกหน่วยที่สุดนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทิพย์มากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เรื่องของแร่ธาตุหายากยังมีอีกหลากหลายแง่มุมและความเคลื่อนไหวในประเทศจีนที่น่าสนใจไปติดตามกับคุณชุยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม จีนเป็นประเทศผู้ผลิตแร่หายากใหญ่ที่สุดในโลก มีห่วงโซ่อุตสาหกรรมแร่หายากที่ครบถ้วนมากที่สุดในโลก และควบคุมการส่งออกแร่หายากตามกฎหมาย เขาเชิญติดตามครับ เมื่อไม่นานมานี้จีนได้ประกาศข้อกำหนดใหม่ว่าด้วยการควบคุมการส่งออกสินค้าแร่หายากบางรายการให้เข้มงวดได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง แร่หายากไม่เพียงแต่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการผลิตรถยนต์พลังงานใหม่ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ กังหันลมเท่านั้น หากยังได้แสดงบทบาทที่ขาดไม่ได้ในยุทโธปกรณ์ อาทิเครื่องบินรบระดับแนวหน้า และอุปกรณ์ในโรงงานนิวเคลียร์เป็นต้น โดยแร่หายากบางรายการสามารถถูกใช้ทั้งทางทหารและพลเรือน การดำเนินการควบคุมสอดคล้องกับการกระทำสากล การที่จีนควบคุมการส่งออกแร่หายากตามกฎหมาย เป้าหมายคือพิทักษ์ความปลอดภัยและผลประโยชน์ของชาติให้ดียิ่งขึ้น ปฏิบัติตามพันธกรณีระหว่างประเทศ เช่นการไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์เป็นต้น สะท้อนให้เห็นถึงจุดยืนของจีนในการรักษาสันติภาพของโลกและความมั่นคงส่วนภูมิภาคอย่างแน่วแน่ วันที่ 3 เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ณ กรุงเบอร์ลิน นายหวังอี้ กรรมการกรมการเมืองแห่งคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีน รัฐมนตรีต่างประเทศจีน กับนายโยฮัน วาเดอร์ฟูล รัฐมนตรีต่างประเทศเยอรมนี ร่วมพบปะกับผู้สื่อข่าวและตอบคำถาม โดยมีผู้สื่อข่าวถามถึงปัญหาเกี่ยวกับวิสาหกิจยุโรป สนใจที่จีนควบคุมการส่งออกแร่หายาก นายหวังอี้กล่าวว่า การดำเนินการควบคุมที่จำเป็นสำหรับรายการสองทาง ทั้งทางทหารและพลเรือน เป็นการใช้อธิปไตยของแต่ละประเทศ ก็เป็นพันธกรณีระหว่างประเทศ นโยบายของจีนสอดคล้องกับแนวปฏิบัติสากล ก็มีประโยชน์ต่อการรักษาสันติภาพและความมั่นคงของโลก โดยแร่หายากไม่เคยก็ไม่ควรกลายเป็นปัญหาระหว่างจีนกับยุโรป ในขณะเดียวกัน ในฐานะประเทศที่มีความรับผิดชอบ จึงคำนึงถึงความต้องการและข้อกังวลที่สมเหตุสมผลของประเทศต่างๆ ที่มีวัตถุประสงค์นำไปใช้ทางพลเรือน ได้ตรวจสอบและอนุมัติใบอนุญาตส่งออกสินค้าที่เกี่ยวข้องกับแร่หายากจำนวนหนึ่งแล้ว และจะยังคงยกระดับการตรวจสอบการใช้งานที่เป็นไปตามข้อกำหนด จีนจะแสดงข้อได้เปรียบของตนอย่างเต็มที่ ผลักดันการพัฒนาอุตสาหกรรมแร่หายากระดับโลก สร้างคุณูปการใหม่ให้กับความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีทั่วโลก
ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะครับกลับมาพาท่านผู้ชมไปที่นครฉงชิ่งครับกับการเรียนการสอนภาษาไทยที่ช่วยให้คนไทยกับคนจีนใกล้ชิดกันมากขึ้นเดี๋ยวกลับมาจับจ้องมองจีนครับ